สวัสดีจ้ามื้อนี้อยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะ
แก๊งหลอยสี Channel สวัสดีจ้า
แก๊งค์หลอยสี channel
น้องฝนจ้า
สวัสดีจ้าน้องเฟิร์นจ้า
สวัสดีค่ะ แม่น้องฝนกับแม่น้องเฟิร์นจ้ะ
ผู้ใดครับไอดอลหลังครัว คงจะฮู้แล้วเนาะ ว่าเป็นผู้ใด
เอาค่ะแนะนำเนตี้ล่ะเนาะ
ผัวแม่น้องเฟิร์นผัวแม่น้องฝนครับ
มื้อนี้ได้เมนูหยังน้องฝนน้องเฟิร์น
ลาบเป็ดจ้ะ อันนี้ก็ต้ม
กับต้มเป็ด
ลาบเป็ดไผลาบ
มีคนถามว่า อยากให้พ่อกับแม่เขามา นี่แหละ
ข้าวเหนียว
นี่ก็พ่อนี่แม่ ถ้าถามว่าแม่อายุจักปีคือหน้าเด็กแท้บ่แม่นพี่สาวบ่เขาว่า
แม่อายุ37ปี
โน
ไปลงมือนี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆอ่ะลูก
กินเลย
มากินน้ำกัน FC ของน้องฝน
ท้องเลยข้าวเหนียวไป
ได้แล้วเนี่ย
ปั่นข้าวเหนียวทำอุ้ยฮ้อนได้
พริกดิบนะครับเด้อ
<laughs> โอ้ยเป่าเป่า
พริกดิบกับ ยอดบักกอก
ปั่นข้าวเหนียวปั่นข้าวเหนียว
ยอดบักกอก
ตุยคำใหญ่ๆนี่เห็นบ่นี่ ลาบเป็ดตัวละ 3-4 โลพุ่นน่ะ
อืม
เข้าดิ
ว่าครับเขาก็ฮ้อนๆเอาตัวเอา
ฮอด
กินแล้วหูนะ
อืม
ฮอต
คนมาแล้วเฮา
<laughs> เขาเอิ้นเป็ดหยังก่อ เป็ดแก้บบ่
โอ้เผ็ด
ตัวใหญ่ๆคำใหญ่ๆพี่น้อง
FC
อ่ะลูกโดด
ถ้าอยากกินลาบเป็ดเด้อครับ มาเด้อเดี๋ยวเฮ็ดสู้กินเอาเป็ดมาแตะบ้านน้ำเด้อครับเด้อ
เผ็ด
เอาเป็ดมาแตะบ้านเอาเฮ็ดสู้กิน
น้ำซุปค่ะ น้ำซุปเป็ด ต้มเป็ดใส่ใบมะขามอ่อน
ทั้งร้อนทั้งเผ็ด
น้ำลิ้นฟ้า ฝนกินผักนะลูก เนี่ยโปใช่ป่ะ ขมอำลำดีค่ะ
อืม
ผักพายค่ะผักพาย หวานไทยแน่นอนฝน
ยอดบักสุยอดอัน ยอดบักกอก
เผ็ด
ข้าวเหนียวลูกอ่ะ สดน้ำแกงน้ำรองคอ
อู้
แซ่บบ่น้องฝนเอาลูกอ่ะหมดแกง ส่วนข้าวมีง่ายลูก
สิ4 โมงแล้วแดดยังส่องอยู่
เอาละพ่อ ให้เราใบประกอบ
นี่
กินหลายเสา
ต้นกอก ข้าวอ่อน
อันนี้บุกินฟ้า ดินฟ้า
อืม บ่เน้นผัก
อ
เน้นโปรืตีน
ม
ใบประกอบมันเปรี้ยวดีเลยล่ะลูก มองหน่องกินนะ
มันขมเนาะ
สูหนังก็ไม่ได้ มันจะ
อืม
ข้าวเหนียวของห้อนหอม
เพิ่งออกจากเตา
พ่อสดน้ำมันกันนะพ่อ
แล้ว
แล้วก็
อืม อืม
ใบบักกอกแล้วลูกมันแซ่บมันมันๆเปรี้ยวๆใส่เลยให้พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่ง
นี่เท่า
อยู่ไกลอยู่ไกลมากินน้ำกันนะจ้า
กินเนี่ยสายแข็ง สายแข็งอยากเป็นสายแข็งต้องกิน
บอกนะแม่แม่แม่พอมาออกคลิปบ่บอกจักเที่ยเป็นเขินๆจังใดวะ
เว้าอยู่
อยากไอ้ผู้เบา ผู้เบา FC
จุ๋ยครับเอาให้โซ่เพิ่นก่อนน่ะอ๋อเออ
มากำนัน เคยปล่อยกูไปใส่เนาะ เคยปล่อยกูก็บ่เห็นมาวะ
คำใหญ่ๆลูก
ปล่อยมา
ปล่อยผ่าน
โอ้ล้างมือออกดีๆเหี่ยวนี่นะ ว่ามา
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บเหรอ
ช่องเนี้ยต่ำ อันนี้นี่มาเอา
สวัสดีครับ
เห็นกับช่อง
ผมมุนเตอร์หลอยซี่ครับ
เอ้าแม่ไปไหนอ่ะ
เอ้า
เอ้า
เอานุชไปไหนนุช
เหรอ นึกว่าไล่นุชออกมาลูกมา
มาลูกมาครับมา
อ่า
เขาบอกว่า
นั่งตรงนี้
อืม
ทีมใหญ่นะครับ
สวัสดีครับผู้
นี่
ช่วย
ว่าช็อกโกแลตครับ
ลูกหลานหลายเอายับเข้าไป
อืม
เอาเอาผมมาลูก
ลูกละ
เดี๋ยว
เวอฝนขยับมา
เขาบอกว่าพี่บุญเตยเป็นพี่ชาย
เหรอพี่ชายคนเล็กใช่ไหม
อืม
เอากินเลยลูกกิน
อืม อ้าว
พี่ชายที่อายุ
เออน่ะ
เท่าพ่อ
บ้าโอ้โหตายละ
ยำน้องฝนกำลังกินเขา
นี่
งั้นพ่อหนูก็หาพี่กับพี่ไม่กี่ปีพ่อหนูเพิ่ง25ไหมพี่ก็เพิ่ง22เนี่ย งั้นนะ
เก็บมาเลี้ยงครับ
พ่อติ
อืม
เป็นลูกกำพร้าเติมมันเก็บมาเลี้ยง
อืม
ว่าให้มาสอนมวย
อืม
ถือเขาฟันศอกไปเฮ็ดศัลยกรรมจังไดบ่ได้หน้าคมจังซี่มา
อืม อืม นี่เหรอ อืมนั่นแหละ
แม่งว่าไง
แบบ
โอ้เพีย
อะไรแบบ
แซ่บบ่วะ
เดี๋ยวครับ
ไม่ไรหรอก ของแซ่บ
ผัดข้าวเหนียว
น้องไส้ละ
น้องไส้ละ
ลูกโดดลูกโดดลูกโดด
เอ้ยเอาขั้วออกเลยนะ อืม
ลูกโดด
เป็ดพ่อบักลาแล้วนี่
อืม
ไปเป็นไงออด
เป็ดกับ
อย่าบอกเด้อกินเรา อย่าไปบอกเพิ่นเด้อ
ต้องเอาปันหา
บักลากินเราเด้อไปบอกพ่อบ่ได้เด้
ไม่ความผิดน้ำกันเหรอ
ใบบักกอกแซ่บใบบักกอกครับพี่น้อง
อืม
โอ้ยขยุ่มเลยครับ
อืม ลูกโดด ไม่เผ็ดเหรอพี่บุญเติม
อืม เพิ่งคำแรกยังไม่รู้สึก อ๋อ
แม่
อีหนูอย่ามากี้ใหม่ดิ
กินแล้วกินอะไร
แต่เมื่อกี้ยังไม่แน่ใจว่าไอ้ฝักพีกาวที่พี่ที่เคี้ยวเปล่า
ผักลิ้นฟ้าเหรอ
ใช่ใช่
ลองกินใบบักกอกด้วยสิ
นี่พี่ยังไม่รู้สึกเผ็ดใช่ไหม
อืม
ซองโดดไปเลย
แล้วพี่ลองกินบกกอกไหมล่ะ
นะ อันนี้โดด
พี่ลองกินบกกอกไหม
อ่ะไหนอ๋อ
นี่
นี่ อ๋ออันนี้บ้านที่เรียกบ้านเรียกว่ากอบบ้านที่เรียกว่าเงก อืม อืม
แม่ถ้ากิน
กินเลยลูก
แซ่บใบบักกอก
ฮะ
นะครับพี่น้องนะ FC ทางไหนหายจากโควิดก็มาได้ครับ
นั่งกินน้ำกันหลายๆมันแซ่บได้ล่ะ
มากิน
อืมอืม
ลาบเป็ดน้ำกัน
อืมอืม
นั่งกินหลาย
มาเยี่ยมยามน้ำกันกันเลยครับ
อืม
ๆสดน้ำไหมลูกแซ่บอีหลีเด้ล่ะ
มาหาทีมงาน
กินหลายๆคนเนาะว่า
อืม
น้องเฟิร์นน้องฝน
เอาแบบนี้ล่ะลูกหลานหลายเนาะเฮ็ดจังไดได้ขอโทษเด้อค่ะลูกหลานหลายโพด
ถ้าเพื่อถามหาน้องรักก็ เขาไปเฮ็ด อันนี้เขาก็เป็นนางเอก MV เพลง แต่เพลงอย่างผมไปทั้งในหูหรอกครับ เมืองหน้าตาศูนย์ไม่ของเขา
ศูนย์ไหม
กลายเป็นกล้วยนะ
ใส่เป็นกล้วย
สลับกันเอลาขายเดี๋ยวเพื่อนไปเฮ็ด
อร่อยมาก
ตุ๋ยใส่เลยล่ะคำยังไงโอ้โอ้
นี่พี่บุญเติมต้องกินใบ
เออน่ะเอาเลยเออ
อืม
มะกอกอะ
เอามันสะใจไปเลยลูก
เธอมีความผิดแล้วนะเธอกินกับพวกเรา
ห้องมียังยิก
เป็ดพ่อเธอ
เธออยู่แก๊งไหน
เนี่ยเรารักมา
ใช่ รักเป็ดไม่ใช่เป็ดนะจ๊ะ
ลาบเป็ดนะครับลาบเป็ด
ไอ้บุญเติมมันแปลกคนเด้อ
แบบมัน นอกๆเขา
ว่างั้นเพิ่นนั่งมัวก็มา
อืม
เพื่อนไม่คบคบหมาแทน
อืม
หยอดบักกอกใส่ไปลูกคำใหญ่ๆมันแซ่บ
เออ
อืมปั่นเขานี่นะ
อื้อหือ
อื
สุดยอด
ม
นอสวาวา
กินแบบว่ามื่นตาน่ะ
อืม
ช่วงนี้เฮียต่ำไปแว่นแน่เนาะ
สู่เขาลูกสู่เขา
สายแว่นเนาะเฮียต่ำเนาะ
ใช่
รู้สึกอ่ะ
บอกแล้วง่ายมาอยู่สายหลอยสีนี่ สายกินอย่างเดียว
มันสายแกล้ง
แกงร้อยสีนี่ นี่มาอยู่สายแข็งน้ำร่วงนี่น้ำไอ้ฝนเนี่ย
พี่ตัวข้าวไหม
อืม นะซุปเป็ดอร่อยไหม
ซุปเป็ดแซ่บ น้ำต้มกระดูกไง
อืม
มาบ้าง
อืมยังไม่รู้รสเลยแป๊บนึง <laughs> เป็นโควิดเหรอวะ
เอา
อือหื
อื
อ
ม
อย่ายอมอย่ายอม
แพ้พี่แล้วบุญเติมอ่ะ
อืม
แม่ แม่อิ่มไป
โอ้แซ่บ ฝีมือไผคือแซ่บแท้
อืม
อิ่มยัง
ฝีมือพอน้องเฟิร์น
อิ่มเลยบ่พ่อ
อิ่มแล้ว
มาคำสุดท้าย
คำสุดท้ายโอ้
นี่นี่อะ
เอานางใส่น้ำ
ปันปัน เอานี่สุดท้ายอีก
นี่พอแล้ว
เอาบ่
เอาลูกโดนน่ะนะ
แม่ประกอบไว้ลูกแซ่บเลยื
อ ม
นี่
แม่ของแขกกู
อื
นั่นก็กินแล้วผักไผ่
ม
ผักหนอกผักไผ่
ปากหัวกูเนาะ
ใบบักกอกยังแซ่บนะ
แซ่บบ่ว่า
บักกอกสดๆอ่อนๆ
อืม
ไม่อาจเก็บเดือนมาให้เจ้า
เอานั่งลงดีๆบัดนี้สิพาผิดปิดคลิป
อืม
พนมมือขึ้น
อยู่แก่งได้ก่อ แก่งเฮียต่ำว่าแม่นบ่คือสิมาอยู่แก่ง104บัดนี้ อุ้ยมันใช่ไหมเนี่ย
หิวเนาะ <laughs> หิวเนาะ
พอไอ้ยังก่อ
สายพุ่นนะสายแว่นเนาะแม่นบ่
พอมึงได้นั่นบ่แม่นพี่ไส้
เอาเมียก็พอปีคลิปด้วยบัดนี้
พนมมือขึ้น
สา
สา
เดีมาก
ธุ
โอเค
โยมเอ้ย
ยัง
เอายังอ่ะ
อู้
ยังไม่หยุดอีก
ยัง
บักนั่นคือหยาดน้ำอึกอึกอึกอยู่บัด
อ่ะนั่งลงลูกเออ
เอาว่าบอกเพิ่นนะลูกถ้ามักคลิปนี้วางไหน
จะมาคลิปนี้อย่าลืม
มองกล้องมองกล้อง
มองกล้อง
ถ้ามักคลิปนี้ยังไงลูกบอกเพิ่นนะ
อย่าลืม กดไลค์
ครับถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซับแต่ตะไคร้ให้ลูกสาวผมทั้งสองคนนะครับกับ ว่าช็อกโกแลต ครับถ้าคำเว้าจาใดกับ กินหมุมหมามเฮ้ยจังใดก็อย่าหัวซ่านะครับเพราะว่า
มันเป็นนิสัย
ฮะ
คือสันดาน
มันเป็นนิสัย
โอ้เป็นนิสัยว่าซั่นว่า มันเป็นการที่
การแสดง
แสดงเป็นส่วนหนึ่งเนาะครับเนาะ
ส่วนหนึ่งของสันดาน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจ ให้ช่องเฮียตั้มหำต่งและแก๊งค์หลอยสี้เนี่ยเด้อค่ะฝากน้องฝนกับน้องเฟิร์นหนังรักน้ำเด้อจ้า
ครับ
แล้วก็น้องแม่
เฮ้ยบ้าน้องนุชน้องนุช
ถ้าผู้ใดอยากมาเป็นลูกเขยน่ะให้กดไลค์กดแชร์คักๆเด้อจ้าหรือผู้ใดอยากมาเป็นน้องสะใภ้แกของอันก็ขอกดไลค์กดแชร์คักๆหลายๆเด้อจ้า
ช่องอีกช่องหนึ่งช่องอะไร
อ๋อบุญเติมหลอยสี้ครับอย่าลืมนะฮะเข้าไปกดติดตามนะฮะเดี๋ยว
เดี๋ยวท่านเฮ็ด
เนี่ยทางวันน้ำฝน
กะเฮ็ดอีกช่องหนึ่ง
สิสร้างช่องอีกช่องหนึงกับช่อง
ครอบครัวพาเพลิน
ช่องอะไร
ครอบครัว
อาจารย์ยอด
อาจารย์
หากิน
แต่ตอนนี้ก็ไปติดตามเพจใหม่ของแก๊งค์หลอยสี้เพจเก่ามันสร้างรายได้บ่ได้เนาะจ้ะ
อ๋อ
เพจใหม่กำลังสร้างรายได้
กำลังใช่ไหม
เนี่ยมัน3อันแล้ว3เพจแล้ว
ซอยๆนะครับซอยๆดันกันในเด้อ FC ให้ไอ้ลูกหลานได้เฮ็ดสู้พี่น้องแล้ว
สู้น้อง
เห็นว่าโอ้เป็นตาแซ่บ
คอแห้งช่วงนี้คอแห้ง
เฮ็ดคลิปกิน
โอ้ยให้พี่ด้วยพี่ไม่ตั้งใจ
โฆษณาแบบพวกน้ำปลาอหยังกับเขาเนี่ย
อยากได้เลย
อยากได้เงิน
โฆษณายาฆ่าหญ้าก็ได้
โอ้ให้พี่กินเลยนะคะ
ขอขอบคุณหลายๆที่
ครับ
ติดตามด้วยจ้า
เอาสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย